นะครับเมื่อวาน ผมได้ข่าวมาอีก ไอ้ที่ว่าไปลึกไปไกลเนี่ย มันมีสวชุดปัจจุบันเนี่ยสองคนเก่ง
อืม
ที่ร่วมขบวนการฮั้วกับเขาด้วยสวสองคนนี้ ทั้งเป็นฝ่ายเลือกไอ้คนที่ได้เป็นสวคนอื่นๆแล้วก็ ถูกคนอื่นๆเลือกเขาจนได้มาเป็นสวด้วย
ครับ
สองคนนี้ เห็นท่าไม่ดี ดูแล้วไม่รอดแน่ เขาเป็นพยานให้เป็นพยานให้ DSI เรียบร้อยแล้ว
เอาเหรอมีสองคนสวปัจจุบันนี้นะกลับมาเป็นพยานให้ DSI
ถูกต้องถ้าคุณถ้าคุณตัดสินใจช้าคุณจะไม่ได้รับสิทธิ์ไง
อืม
มีสวสองคนเนี่ยให้การเรียบร้อยไปแล้วว่า มี การโอนเงินนะครับ กันอย่างเป็นเรื่องเป็นราว นะครับ ก็เนี่ยแหละไอ้ที่โฆษก DSI ก็พูดเนี่ย พันสองร้อย คนเนี่ย นะครับมันโอนเงินกันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวไง นะครับไม่ใช่เอาเงินใส่กระเป๋าให้กันนะเฮ้ยเก่งมาเลือกผมขอบใจเว้ยเอาตังใส่เอาเงินไปยัดใส่กระเป๋าค่ารถกลับบ้านมันไม่ใช่อย่างนั้น มันโอนเงินกันเป็นเรื่องเป็นราว นะครับ อันนี้คือสวสองคนที่เท่าที่เท่าที่ผมทราบมาเพราะเขาดูแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่รีบเป็นพยานเขาก็โดนด้วย
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
ยังมีเวลาไง คุณยังมีเวลากลับตัวกลับใจไง นะครับแล้วมันก็เข้าเงื่อนไขการเป็นพยาน นะครับเข้าเงื่อนไขการเป็นพยานดังนั้น ก็ไม่มีปัญหาอะไรถ้า ศาลรัฐธรรมนูญท่านจะ เอาคุณทวีออกไปจาก DSI ทั้งที่เขามีอำนาจตามกฎหมายนะเขาเป็นรัฐมนตรีนะ ก็ว่าไปเถอะไม่มีปัญหาอะไร นะครับแต่ว่าคดีนี้มันไปไกลและไปลึกแล้ว ถามว่ามันมันจะล้มยังไงในเมื่อ ในเมื่อกกตเนี่ยออกหมายเรียกมาแล้วห้าสิบสามคนนะเก่ง นะแล้วมันไม่มีแค่นี้หรอกหลักฐานมันไปอยู่ในมือกกตหมดแล้วร้อยกว่าคนเนี่ยที่เราพูดกันมาเนี่ย มันมีล็อตสอง นะครับมันมีล็อตสองคุณก็ไปคืออย่างน้อยเรื่องนี้ คุณคุณได้ไปพิสูจน์กันที่ศาล นะครับคุณไม่ต้องมาปากดีหรอกแต่ละคนเนี่ย นะครับและไอ้ส่วนคดีฟอกเงินคดีอั้งยี่เนี่ย ถ้าเขาออกหมายเรียกหมายจับเมื่อไหร่เนี่ย คุณได้รับสิทธิ์ต่อสู้กันถึงสามศาลแน่นอนมันไม่ได้เกี่ยวกับคุณทวีหรอก นะครับคุณทวีเนี่ยเขาเป็นถ้าพูดตรงๆก็คือเขากำกับดูแล DSI แล้ว DSI เขาก็สอบ ทำของเขาตามหน้าที่ นะครับก็ก็บอกว่ายังมี กระบวนการยุติธรรมยังมีอัยการยังมีศาลอีกสามศาลเนี่ย คอยถ่วงดุลอำนาจกับ DSI อยู่คุณจะมาโหวกเวกอะไรกัน นะครับจะมาโหวกเวกอะไรกัน นะครับจะมาร้อนรนอะไรกันขนาดนี้คุณก็เป็นเจ้าหน้าที่รัฐคุณรู้ขั้นตอนอยู่แล้วอะนะครับคุณรู้ขั้นตอนอยู่แล้วอะ และไอ้โหวกเวกเนี่ยเขาโดนไปแล้วไงห้าสิบสามคนเนี่ยมีชื่ออยู่ในห้าสิบสามด้วยใช่ไหมล่ะ
อ่าใช่
เออ คุณไม่ต้องมาโหวกเวกหรอกคุณเนี่ยจะโดนสองรอบไงจะโดนทั้ง
<laughs> เออ
กกต.เดี๋ยว DSI มาด้วย
ครับ
ผมบอกให้ทราบเลยว่าสวสองคนเนี่ยเขาก็ไปเป็นพยานแล้ว เขาไปเป็นพยานให้ DSI แล้วเขาดูแล้วเขาไปไม่รอด เขาเนี่ยที่เป็นพยานเนี่ยเขาทั้งเลือกไอ้พวกนี้และไอ้พวกนี้ก็มาเลือกเขา ชัดเจนไหม
อืม ครับ
เออ ต่างคนต่างเลือกกันนะเอาง่ายๆเก่งก็เลือกผมผมก็เลือกเก่งอ่ะ สุดท้ายเฮ้ยไม่ไหวเว้ยโดนแน่เป็นพยานดีกว่า ให้ความร่วมมือดีกว่า นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมพูดไปเนี่ย บางทีเนี่ยโฆษกโทษนะ DSI เนี่ยเขาก็มีเทคนิคการทำงานเขาบางทีเขามาแถลงปั๊บวันนี้นะ แถลงสักเหมือนกับว่ามันมันคืบหน้าไป หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เก่งนะแต่จริงๆเขาทำไปเก้าสิบแล้ว รู้ไว้ด้วย
อืม
นะบางทีไอ้ที่เขามาแถลงเนี่ยเหมือนว่าเฮ้ยมันคืบหน้าสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ไม่ใช่หรอกมันไปแล้ว แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไร คุณทวีออกมาก็ไม่มีปัญหาก็รอศาลวินิจฉัยเรื่องอะไรอ่ะ คุณธรรมจริยธรรมซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรม ก็เขาเป็นรัฐมนตรีเขามีอำนาจตามกฎหมาย ถูกไหม และและยิ่งไปบอกว่าแทรกแซง แทรกแซงกกตเนี่ย มันเป็นไปได้หรือผมถามแค่นี้ เจ็ดคนกกตเนี่ย เขาเป็นอดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งนั้นเป็นระดับอธิบดีผู้พิพากษาก็มี นะครับ ก็ว่ากันไปตามกระบวนการนะครับแต่ ที่ผมย้ำคือมันไปไกลไปลึกกว่ากว่านั้นแล้วคดีนี้เรื่องนี้ไอ้ฮั้วสวเนี่ยฟอกเงินอ้างยี่เนี่ย ครับผม
ครับอ่าเดี๋ยวเอาเอาทีละ step step แรกในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญก่อนในส่วนศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตาม เอกสารเมื่อวานเนี่ยศาลท่านเนี่ยก็ให้หน่วยงานเกี่ยวข้องทำเอกสารความเห็นชี้แจงภายในสิบห้าวันแล้วก็หลังจากนั้นก็จะ มีคำวินิจฉัยสุดท้ายนะครับเบื้องต้นก็เราก็ไม่รู้นะว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่หนึ่ง สองเดือนสามเดือนอะไรก็ว่าไปนี่ถือว่าจบ ในส่วนศาลรัฐธรรมนูญแต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งที่คุณพยัคฆ์น้อยออกมาเปิดประเด็นว่าพยานสองสวคราวนี้หลายคนก็สงสัยเลยครับคุณพยัคฆ์น้อยอย่างนี้สองสวเนี่ยเขาต้องเข้ากระบวนการคุ้มครองพยานของ DSI ไหมครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
อืม
น่าจะเป็นอย่างนั้นกระบวนการต้องเฝ้าคุ้มครองถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปเนี่ยมันก็ผมว่าก็ต้องก็ต้องนั่นแหละนะครับก็ต้อง ระมัดระวังตัวเขาก็คงดูแลDSIก็ต้องดูแลไป นะครับก็เขาบอกมาแต่ไหนแต่ไรมาแต่เงื่อนไขการเป็นพยานเนี่ยมันก็ต้องชี้เป้า ให้เบาะแสความเชื่อมโยงอะไรต่างๆเขามีเงื่อนไขเขาอะเก่ง
ครับ
การจะเป็นพยานเนี่ยมันก็ต้องมีเงื่อนไขของของDSIเขาอะนะครับมีกฎหมายระเบียบอะไรต่างๆอะไรรองรับอยู่อะเงื่อนไขการเป็นพยานเนี่ย นะครับแล้วเป็นเนี่ยก็ต้องดูเวลาเวลาด้วยไม่ใช่มาโค้งสุดท้ายแล้วจะมาขอเป็นพยานก็ไม่ได้อีกอะนะครับ เขาเขาเขามีเขามีแล้วสองคนเนี่ยนะครับ
อืม
มาเป็นพยานแล้วเขาให้ข้อมูลหมดแล้วว่ามีการโอนเงินกันเป็นเรื่องเป็นราว ถ้ายัดเอาเงินสดใส่กระเป๋าเนี่ยมันจับไม่ได้หรอกเก่ง
อ่าครับ
เอองี้แสดงว่ามึงโอนเงินกันทางบัญชีธนาคาร หนึ่งพันสองร้อย คนอย่างที่ ไอ้โฆษก DSI พูดไปเมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับขออภัยพันตำรวจตรีอะไรไม่รู้ผมก็เขียนและจำชื่อท่านไม่ได้นะขอโทษทีนะครับโฆษก DSI ที่เขารับผิดชอบเรื่องนี้เหมือนกันเขาพูด หนึ่งพันสองร้อย คน เตรียมที่จะแจ้งข้อกล่าวหาก็แสดงว่ามันชัดเลยดิ และไอ้ หนึ่งพันสองร้อย คนเนี่ยคุณจะไม่กลับตัวกลับใจบ้างเลยเหรอ จะยอมเหรอ ผมถึงบอกว่าผมเขียนไปวันนี้คุกมันจะไม่พอขังนะ
อืม
นะครับคุกมันจะไม่พอขังนะถ้าคุณไม่กลับตัวกลับใจกันเนี่ย นะครับอันเนี้ยสวเขากลับตัวกลับใจแล้วไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากมายส่วนกรณีของท่านทวีเนี่ย
ครับ
เท่าที่ผมทราบนะก็คงให้ท่านภูมิธรรมดูแลแล้วแหละ นะครับท่านภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยรองนายกนะครับคือเขาเขาได้รับจากมอบหมายจากนายกแพทองธารชินวัตรอยู่แล้วให้เป็นประธานบอร์ดคดีพิเศษอยู่แล้วไงพี่อ้วนของเราเนี่ย
ครับ
พี่อ้วนภูมิธรรมเนี่ยเขาเป็นประธานบอร์ดคดีพิเศษอยู่แล้วแล้วเมื่อวานนี้ศาลก็บอกว่าไม่มีข้อมูลหลักฐานที่จะนำไปสู่ที่ว่า คุณภูมิธรรมจะ อะไรเข้าไปแทรกแซงหรือไปก้าวก่ายหรือไปอะไรกับ DSI หรือว่า กกตนะครับก็โดนท่านทวีคนเดียวนะ ก็แสดงว่าท่านภูมิธรรมก็คงจะได้คุม นะครับ DSI เนี่ยสมัยนายกเศรษฐานายกเศรษฐาก็คุมเองนะเก่ง ครับย้อนไปนิดนึงเพราะตอนนั้นทำไมนายกเศรษฐาคุมเองอ่ะ เพราะว่าเขาจัดการเรื่องไอ้หมูเถื่อน
อืม
นะนายกเศรษฐาแกเข้ามาแกอยากจะเล่นไอ้พวกหมูเถื่อน หนึ่งก็คือไอ้พวกปั่นหุ้นสองบริษัทใหญ่ๆอ่ะ จำได้ไหมล่ะ
จำได้จำได้
อะไร มอสตาร์กอะไรกันอยู่เนี่ยนั่นแหละ นะครับหุ้นมอกับหุ้นสตาร์กอ่ะ ตอนนั้นคุณเศรษฐานายกเศรษฐาเขา ดูแลDSIเองแต่ท่านทวีไม่ได้ดูไม่ได้กำกับดูแล DSI DSI ต้องประชุมเวลาประชุมดีต้องไป ต้องไปทำเนียบอ่ะ นะครับเพราะนายกเศรษฐาเขาจะเล่นในหมูเถื่อนไง แก๊งหมูเถื่อน เล่นไอ้พวกปั่นหุ้นสองบริษัทเนี่ยที่ผมเอ่ยชื่อไปแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่ามาพอนายกแพทองธารนายกแพทองธารเขาก็โยนกลับมาให้รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมดูแล นะครับยุติธรรมนะครับก็แตกต่างกันแค่นี้แหละไม่ได้มีอะไรตอนนั้นนายกเศรษฐาก็ทำไปเยอะนะ คดีหมูเถื่อนเลยวันก่อนเขาก็แถลงไปแล้วเดี๋ยวจะว่าไม่ใครถามว่าหมูเถื่อนไปถึงไหน DSI เขาแถลงไปแล้วนะ นะครับไม่ต้องมาถามผมอีกแล้วก็คดีมอสตาร์กเนี่ยมันเข้ากระบวนการยุติธรรมไปหมดแล้ว นะครับคดีปั่นหุ้นบริษัทหุ้นมอหุ้นสตาร์กอะไรเนี่ย เข้าสู่กระบวนการไปศาลไปอัยการไปศาลหมดแล้วหมูเถื่อนก็ อ่า DSI น่าจะส่งอัยการไปแล้วล่ะแก๊งหมูเถื่อน นะครับ ไม่ต้องมาถามความคืบหน้าเขามีความคืบหน้าอยู่แล้วในยุคท่านเศรษฐาเนี่ยท่านจี้สามเรื่องนี่แหละหมูเถื่อนมอสตาร์กก็เลยให้ขอ DSI ไปคุมเอง ครับผม
ครับ คุณพยัคฆ์น้อย เอฟ ซี ก็ฝากถามว่าสองสวที่กล้าหาญมาเป็นพยานให้ DSI เนี่ย เขาเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วก็อยู่ภาคไหนครับพอจะบอกข้อมูลได้ไหมครับ
ยังไม่เขาผมก็พยายามแคะนะเขายังไม่ได้บอกมานะครับเดี๋ยวผมผมจะพยายามหาให้ผมก็อยากได้ข้อมูลลึกๆมาเล่าเหมือนกัน นะครับไม่ต้องห่วงผมก็ค่อยๆแซะเขาอะได้มาทีละนิดละหน่อย นะครับ
ครับ
เขาก็ เขาก็บอกเออมันมันไปลึกไปไกลแล้วอะเรื่องนี้มันไม่มีผลอะไรหรอกเขาก็บอกดี ทวีออกมาเนี่ย
อืม
ถ้าทวีออกมาเนี่ยนะออกมาห่างๆ DSI เนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอก เขาบอกก็หลายคนก็งงว่าเฮ้ยเขาเป็นรัฐมนตรีมีอำนาจตามกฎหมายนะ เออแล้วก็สั่งให้ไม่ให้ดูแลบางหน่วยงานที่กำกับดูแลเท่านั้น ก็ สงสัยกันเนี่ยงงสงสัยกันแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ครับก็เคารพคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับท่านทวีก็บอกแล้วว่าจะไปแทรกแซงยังไงล่ะนะจะไปแทรกแซงกกตได้เหรอ
ครับ
หรือ ครับเขาเป็นผู้ใหญ่กันทั้งนั้นนะครับ นะครับเผลอๆเนี่ยไอ้กกตส่วนใหญ่เนี่ยอาวุโสกว่าท่านทวีอีกนะอายุเนี่ย นะครับด้วยอายุด้วยอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าบางคนเขาอาวุโสกว่าท่านทวีด้วย นะครับ
ครับก็ เดี๋ยวรอหมายล็อตสองแต่ประเด็นคือคนเซ็นหมายเนี่ยเราก็ลุ้นนะเขาจะกลับจากฟิลิปปินส์หรือยังนะหรือว่าเขาพักร้อนต่อก็ไม่รู้นะไอ้นี่เดี๋ยว
ครับ
ต้อง
เดี๋ยวนี่ผมก็ถามเขาทุกวี่ทุกวัน
ครับ
ผมก็ใจร้อนเหมือนกับแฟนคลับไปแหละ
<laughs>
ผมก็ใจร้อนกลัวไม่กลัวไม่มีวัตถุดิบมาพูดไง
ครับ
เออผมผมก็ใจร้อนนะผมก็บอกบอกใจร้อนเหมือนกันเพราะว่ากลัวเนี่ยวันหนึ่งเอ๊ะวันนี้มันจะมีวัตถุดิบอะไรวะ
เออ
นะครับคือคืออย่างที่ผมพูดอ่ะอย่างที่โฆษก DSI พูดอ่ะ พันสองร้อยคนเนี่ยแสดงว่ามันชัดเจนแล้วอ่ะเก่งมัน ใช่ก็ใช่อ่ะเรื่องแบบนี้ใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อ่ะเส้นทางการเงินอ่ะเก่ง
ครับ
นะครับคือใช่ก็ใช่เลยไม่ใช่ก็ไม่ใช่ไม่มีกักกักไม่มีกึ่งกึ่งกลางกลางหรอกเรื่องแบบนี้ ถูกไหม ถ้ามันมีโผล่ในบัญชีก็ใช่ไง ไม่มีในบัญชีเคลื่อนไหวก็ไม่ใช่ก็แค่นั้นแหละ ไม่มีกักกักกลางๆหรอก นะครับคดีฟอกเงินเนี่ย นะครับผมเชื่อนี่แหละอย่างที่โฆษกDSIท่านพูดอ่ะและอย่างที่ผมบอกเขาแถลงว่าคืบหน้ามาเจ็ดสิบผมว่ามันไปแปดสิบเก้าสิบแล้วอ่ะ
ครับ
นะครับเขาก็มีเทคนิคของเขาอ่ะ ครับผม
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้มาอีกฝั่งหนึ่งของสวบ้างหลังจากพักงานท่านทวีแล้วเนี่ยทางสวเนี่ยเขามาพูดเหมือนขู่นะว่าเดี๋ยวท่านทวีเนี่ยจะเจอคิดบัญชีเดี๋ยวให้น้องสตางค์เนี่ยไปตั้งต้นก่อน
ทางด้านพลตำรวจตรีชัตวัฒน์แสงเพชรค่ะสวแล้วก็หนึ่งในตัวแทนกลุ่มสวที่มีการยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญค่ะก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์นะคะโดยตอบว่าก็คงเห็นว่าการออกมาแหกปากให้สังคมเขาเกลียดชังสวมันคงไม่ชอบถ้ามีของจริงไม่ต้องไปแหกปากหรอกเดี๋ยวเจอคิดบัญชีแน่ค่ะผู้สื่อข่าวก็ถามต่อนะคะว่าการสู้คดีของสวจะมีผลอย่างไรหรือไม่ทางด้านพลตำรวจตรีชัตวัฒน์ค่ะตอบว่าผมไม่ได้สู้คดีแต่ว่ายืนยันว่าทำเพื่อรักษาความเป็นธรรมให้กับองค์กรวุฒิสภาค่ะ ทางด้านพลตำรวจตรีชัตวัฒน์นะคะกล่าวต่อว่าไม่ใช่ใครอยากจะออกมาแถลงอะไรก็แถลงกันให้เสียหายผมมาปกป้องตามหลักกฎหมายไม่ได้ไปนอกเหนือกฎหมายผมเองมีจิตใจบริสุทธิ์ไม่ได้มีจิตใจชั่วร้ายคนจิตใจชั่วร้ายคิดทำอะไรมันก็ชั่วร้ายไปหมดแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ จากนั้นนะคะผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามต่อกรณีที่กกต.มีการเรียกสวไปชี้แจงว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่ซึ่งทางพลตำรวจตรีชัตวัฒน์นะคะก็มีการตอบอย่างเผ็ดร้อนค่ะโดยบอกว่าก็เป็นส่วนที่กกต.เรียกผมก็ถามว่ากกต.ชุดไหนชุดใหญ่หรือว่าอนุกกต.กะเลวราก นักข่าวก็ถามย้ำนะคะว่าจะไปชี้แจงตามหมายเรียกของกกต.หรือไม่พลตำรวจตรีชัตวัฒน์ค่ะตอบว่าไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ไปขอหมายศาลที่ไหนมาออกจับผมถ้าแน่จริงก็สอยมาสิไม่ได้ว่าอะไรสักคำแล้วก็ย้ำจุดยืนนะคะว่าให้เสนอกกต.ชุดใหญ่ไม่ใช่ใช้อำนาจของอนุกกต.มาเรียกพวกผมค่ะ
คุณพยัคฆ์น้อยวิเคราะห์ท่าทีของท่านฉัตรวัฒน์หน่อยครับแสดงว่าเขาต้องมั่นใจมากเลยใช่ไหมว่าเขาเขาน่าจะมีหลักฐานหรือว่าไพ่เหนือกว่าครับ
เออคืองี้นะเก่งเราพูดกันแค่นี้กันละกันผมผมเอาว่าผมไม่ก้าวล่วงศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้นะ นะครับผมพูดถึงวันพรุ่งนี้มะรืนนะ วันพรุ่งนี้มะรืนหรืออนาคตเนี่ย ใครที่เข้ามาเป็นศาลรัฐธรรมนูญ นะครับ ต่อจากนี้นะต่อจากพรุ่งนี้อ่ะนับจากพรุ่งนี้ไปกันแล้วกัน
ครับ
ใครคนใหม่ที่เข้ามาเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย แล้วผมถามว่าถ้าเข้ามาโดยมือสวพวกนี้ นะ กกตไอ้ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดใหม่นะ ไม่ใช่ชุดปัจจุบันนี้นะไม่ใช่ชุดเมื่อวานนี้นะเอาว่าชุดใหม่นะ
ครับ อ่าในอนาคต
เออในอนาคตเนี่ยถ้าเขาเข้ามาโดยมือของสวชุดนี้นะ แล้วสุดท้ายเนี่ยมาลำวงวนเวียนวนเวียน ใครมีปัญหากับสวเอาศาลรัฐธรรมนูญจัดการเนี่ยเก่งว่ามันเหมาะสมไหมประเทศไทยเนี่ย
อืม
เออใครที่มันมันเขาจะเล่นเขาจะสอบความไม่ชอบมาพากล ความไม่ถูกต้องของสวเนี่ย แล้วคุณจะไปเอาศาลรัฐธรรมนูญมาเล่นเขาเนี่ยคุณคุณฉัตรวัฒน์เนี่ยไม่มีทางอะไรไปเล่นเขาได้หรอก มันก็มีมันก็มีอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเพราะตอนนี้เรื่องคาอยู่ นะครับแล้วต่อไปเนี่ยเขาถึงเราถึงไม่ยอมเลยไงว่าเฮ้ย ถ้าคุณเอาสวเนี่ยมาตั้ง ตุลาการมาตั้งองค์กรอิสระใครก็ไม่รู้ คนที่ผ่านการคัดสรรมาดูแล้วชาวบ้านเขาดูแล้วเข้าท่าเข้าทางกรรมการคัดสรรก็ดูแล้วเข้าท่าเข้าทางคุณไม่เอา นะครับ ไม่ถูกใจคุณน่ะ แล้วก็ยกกันอยู่เงี้ยร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ ก็ป้วนเปี้ยนอยู่ตัวเลขขนาดเนี้ย คือมันมันจะอยู่ได้ไงประเทศนี้เนี่ยผมถามตรงๆว่า ไอ้สวไอ้สวที่เขายกมือให้คนมาเป็นองค์กรอิสระแล้วคนองค์กรอิสระเนี่ยก็มาก็มาทำงานให้สวเนี่ย วนเวียนกันอยู่เงี้ยผมถามว่ามันมันถูกไหมเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยมันถูกต้องชอบธรรมเนี่ยมันจะไปรอดเหรอ ใครอยากเป็นองค์กรอิสระเนี่ยผมถามว่า มันต้องไปซอยรางน้ำต้องไปบุรีรัมย์เนี่ยมันใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่ไปเนี่ยไม่ไม่ได้เป็นไง นะครับ ไม่ไปไม่ได้เป็นไง นะครับไม่ได้มาจากกระทรวงคมนาคมไม่ได้เป็นไง นะครับ มันยังไงอ่ะ นะครับก็ว่าไปเถอะท่านฉัตรวัฒน์ก็เรื่องของท่านแต่ว่ากกตเนี่ยเขาออกหมายเนี่ยเขาเขาทำเป็นอย่างระบบอยู่แล้วล่ะไม่ต้องห่วงท่านไม่ต้องไปพูดถึงไอ้กกตชุดใหญ่หรอก นะครับไม่เขาแบ่งหน้าที่กันทำนะครับใครจะทำอะไรต่างๆเนี่ย นะครับคุณอย่าไปดูถูกเขาว่าเป็นแค่อนงอนุอะไรเลยไม่มีปัญหาไม่ไปก็ไม่ต้องไปสิบเก้า ยี่สิบเอ็ดเนี่ยถึงยี่สิบเอ็ดไม่ไปก็ไม่ต้องไปถ้าเห็นว่า ถ้าเห็นเขาว่าศักดิ์ศรีเขาน้อยกว่าเนี่ยพวกอนุกกตเนี่ย คุณก็ไม่ต้องไป ถูกไหมล่ะ
อืม
นะครับถ้าก็เห็นถ้าคุณเห็นเขาว่าเป็นแค่อนุมาเรียกเนี่ยออกหมายเรียกเนี่ยไม่ใช่กกตใหญ่เนี่ย กกตใหญ่เขาจะไปทำงานสากกะเบือยันเรือรบเหรอผมถามแค่นี้ มันไม่ใช่นะ
ครับ
นะครับเอาว่าท่านเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่และเป็นผู้อดีตผู้การจังหวัดเนี่ยไม่ไปก็ไม่ต้องไป เขาก็ตัดสิทธิ์ท่านไปก็แค่นั้นเองไม่มีปัญหาอะไรหรอก นะครับแต่ประชาชนเนี่ย นะครับทั้งบ้านทั้งเมืองเขารู้ว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้เลยถ้าเลือกปกติเนี่ยบุรีรัมย์มันไม่ได้หรอกสวสิบสี่คนเนี่ย อ่างทองไม่ไม่ได้หรอกหกคนน่ะ อาชีพอะไรอ่ะ ผมพูดย้ำอยู่เสมอผมไม่ได้ดูถูกอาชีพใครนะ ผมก็ลูกชาวบ้านคนบ้านนอกเหมือนกันต่างจังหวัดเหมือนกันแหละ แต่บางทีเฮ้ยรับไม่ได้ไงบางทีไอ้เรายังเราก็ต้อง ตักน้ำใส่กะโหลกอ่ะเอาง่ายๆบางอาชีพเนี่ยมันไม่ควรมาเป็นน่ะมันไม่ไม่ถึงอ่ะเอาง่ายๆแต่คุณย่ามใจนะคุณดูถูก องค์กรดูถูกสถานะดูถูกสภาสูงไง เอาใครมาไม่รู้ว่าเป็นบางคนเขียนเขาบอกว่าเขียนใบสมัครยังไม่ถูกเลย เขาพูดกันมาตั้งแต่ ตอนสมัครแล้วนะไม่ได้เพิ่งมาพูดอ่ะ นะครับก็ไม่มีปัญหาครับท่านสัตวัฒน์ก็ท่านก็ว่าฉัตรวัฒน์ ท่านก็ว่าของท่านไป
ศตวรรษศตวรรษ
นะครับผมก็จะดูว่าสิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยที่เขาจัดคิวเนี่ยท่านจะไปรายงานตัวไหมกับอนุ อนุนะ กกตใหญ่เขาไม่ลงมาหรอกยังไม่ถึงเวลานะครับเขาอนุเนี่ยมาจัดการก่อนหมายเรียกแล้วก็สอบปากคำรวบรวมพยานหลักฐานอะไรก็ว่าไป นะครับ ครับผม
แต่ว่าเหมือนจะหยุดไม่อยู่แล้วคุณพยัคฆ์น้อยเพราะว่าวันที่สิบหก พฤษภาคมซึ่งตรงกับวันพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะตั้งกรรมการตรวจสอบประวัติแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีกำหนดการออกมานะคะว่าวันศุกร์ที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ค่ะ ก็จะมีการตั้งคณะกรรมการวิสามัญวุฒิสภาหรือว่าวิปวุฒิที่มีประธานวุฒิสภาเป็นประธานค่ะ โดยมีวาระในการเตรียมการในการตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อทำหน้าที่ในการตรวจสอบประวัติความประพฤติและจริยธรรมของผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.แล้วก็เตรียมที่จะตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาหน้าที่ในการตรวจสอบประวัติและความประพฤติทางจริยธรรมของผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจำนวนสองคนค่ะ
อืม อ่ะเท่ากับว่ากระบวนการของเขาก็เดินหน้านะตามอำนาจหน้าที่ระหว่างนี้นะครับแต่ว่าอ่ะประเด็นสุดท้ายครับคุณพยัคฆ์น้อยเดี๋ยวตอบคำถาม เอฟ ซี หน่อยครับ
ค่ะ คุณพยัคฆ์น้อยค่ะ เอฟ ซี ฝากถามค่ะว่าถ้าศาลสั่งให้คุณทวีสอดส่องหยุดปฏิบัติหน้าที่ในการดูแล DSI แล้วก็รองประธานบอร์ดคดีพิเศษ แบบนี้เขาสงสัยกันว่าพวกคดีฮั้วสวทั้งหมดมันจะกลายเป็นมวยล้มต้มคนดูไหมคะ
เอ่อเอ่อผมเรียนไปแล้วนะครับผมว่ามันไม่ล้มต้มคนดูแล้วล่ะนะครับก็อย่างแต่ขอให้เข้าใจอย่างนะบ้านเราเนี่ยกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ DSI นะครับ กระบวนการยุติธรรมเนี่ยไม่ได้มีแค่ตำรวจไม่ได้มีแค่ DSI ซึ่งเขาเป็นพนักงานสอบสวน ครับแต่มีอัยการมีศาล นะครับท่านก็ต้องไปโฟกัสตรงโน้นด้วยเหมือนกัน นะครับแต่ชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยทั้งกกตทั้ง DSI เนี่ยผมว่าณวันนี้เขาเขาเขาไม่ล้มต้มคนดูหรอก นะครับเขาไม่ล้มต้มคนดูหรอกเรื่องมันคาอยู่ใน เขาเรียกอะไรมันเป็นคดีอาญาที่เนี่ยที่ DSI เนี่ยเป็นเป็นคดีอาญานะนะครับมีคนมาร้องเรียนก็ DSI เขารับ รับเรื่องไว้เนี่ยมันเป็นมันเป็นคดีอาญาแล้ว นะครับการฟอกเงินการอ้างยี่อะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้มันเป็นคดีอาญาแล้วนะครับแล้วกกตเนี่ยตอนนี้เขาก็ทำเนี่ยอย่างที่ผมทราบเนี่ยแล้วแล้วสุดท้ายไปทั้งไปศาลนั้นแหละนะครับไม่ไม่ล้มหรอกครับไม่ล้มต้มคนดูอะไรหรอกถึงแม้ท่านทวีท่านจะไม่ได้กำกับดูแล DSI แล้วก็ตามเนี่ยผมว่าตรงนี้มันจะเป็นตัวเร่งให้ DSI เนี่ยทำงานเร็วขึ้นด้วย ช้าไม่ได้แล้วล่ะ
อืม
นะครับช้าไม่ได้แล้วล่ะในส่วนของ DSI เนี่ยทั้งฟอกเงินทั้งอ้างยี่เนี่ย ผมให้ไทม์ไลน์ไว้นะ เดือนมิถุนาเนี่ยคุณต้องออกหมายเรียกอะไรได้บ้างแล้วล่ะไอ้พันสองร้อยอะไรกว่าคนเนี่ย นะครับผมเชื่อว่าเดือนมิถุนาเนี่ย DSI ต้องทำอะไรให้เห็นชัดเจน หมายถึงว่ามีการออกหมายเรียก บ้างแล้วล่ะนะครับหลังจากที่กระบวนการของกกตเนี่ยก็น่าจะจบ จบภายในเดือนนี้พฤษภาเนี่ย กกตคงเรียกมาหมดแล้วก็ส่งศาลให้หมดนะครับ นะครับอันนี้คือของกกตแล้ว DSI เนี่ยท่านก็ต้องทำให้เร็วแล้วล่ะ นะครับถ้าท่านทำไม่เร็วเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอีกอย่างที่ คนกลัวกันเนี่ยนะครับเนี่ยตั้งกรรมการตรวจสอบประวัติแล้วนี่เดี๋ยวจะตั้งองค์กรอิสระเข้ามาแล้วเนี่ย นะครับ
อืม
ท่าน DSI ทำงานเร็ว เรียกหมายเรียกเร็วหมายจับเร็วส่งอัยการเร็วมันก็ไม่มีปัญหาอะไรก็พ้นถือว่าพ้นมือ DSI แล้วอะถูกไหมนะครับไม่มีปัญหาหรอกผมผมมั่นใจเลยครับว่าไม่มีมวยล้มหรอกเรื่องเนี้ย
อ่ะ
นะครับผมค่อนข้างมั่นใจตรงนั้นว่ามันมันเขาเรียกอะไรสังคมรับรู้กันหมดแล้วอะ ถามว่าสังคม เชื่อหรือว่าว่าสวบางส่วนเนี่ยมาโดยถูกต้องชอบธรรม นะครับเชื่อเหรือ มาโดยถูกต้องชอบธรรมเนี่ย นะครับส่วนหนึ่งนะไม่ได้ทั้งหมดนะ นะครับเขาไม่เชื่อหรอก
ครับ
เออก็แค่นั้นแหละครับ
อืมอ่ะวันนี้ขอบคุณคุณพยัคฆ์น้อยมากเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันต่อนะครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณพยัคฆ์น้อยทิ้งท้ายเชื่อหรือเปล่า
ค่ะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมคอมเมนต์ลงมานะคะ ในคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปค่ะว่าเชื่อไหมว่าสวไม่อาจคุณพยัคฆ์น้อยบอกว่าบางส่วนแล้วกันนะคะ ที่มาปฏิบัติหน้าที่เป็นสวมาด้วยความชอบธรรมหรือไม่ค่ะ
หนึ่งเชื่อแล้วกันนะเผื่อบางคนเขาก็
ค่ะ
ไม่เชื่อใช่ไหม
อ่าหนึ่งเชื่อสองไม่เชื่อ แล้วก็อธิบายเหตุผลมาเต็มที่ได้เลยค่ะ